สวัสดีครับ เรามาชมสวนแตงโมของเราเนาะ แตงโมเราก็ปลูกได้สิบหกวันแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลูกลงดินเนาะ ได้สิบหกวันดูครับแตงโมได้สิบหกวันนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับท่อเนาะ เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการเดินท่อแล้วก็การต่อสายหยุดเนาะ นะครับว่าเป็นเราต่อยังไงและทำยังไงเนาะ วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะ หาเรื่องไหนมา แนะนำเพื่อนๆเนาะก็เลยไม่แนะนำเกี่ยวกับ การ เจาะท่อแล้วก็การ ต่อสายหยุดเนาะ ท่อนะครับเนาะ การเจาะท่อนะก็จะให้ เจาะท่อที่เราไม่ต้องเจาะให้พอดีนะครับ เราก็จะเจาะ กลางของมันเลยเนาะ ท่อมัน ท่อมันจะยาวสี่เมตรนะครับ ท่อยาวสี่เมตรเราก็จะเจาะ กลางเลยประมาณสองเมตรนะครับ ระยะห่างของร่องเราก็จะเจาะประมาณ เราก็จะเดินประมาณไอ้ สี่เมตรเนาะ ต่อระหว่างห่างจาก ร่องตรงนี้เป็นร่องตรงนู้นเนาะ สำหรับคนที่ จะปลูกเนาะ จะได้เจาะ ท่อไม่ทิ้งเนาะยกเว้นเราจะเดิน เดินไอ้ หรือยกเว้นเราจะใส่พยางนะพยางคุมเนาะพยางคุมแบบสองรูเนาะแล้วก็ต้องเจาะจากตรงนี้ สองเป็นสองสองรูเนาะสองตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนาะ สองรูแต่ของเราเดินแค่ ไม่ได้ใส่พยางคุมเนาะแล้วก็ หรือจะพยางคุมรูเดียวเราก็เจาะแค่แค่อันเดียวเนาะแต่ถ้าว่าเราจะ มีพยางสองรูเราก็ต้องเจาะสองอันนะครับ ของเรานี้ เรานิยมเราชอบเจาะแบบรูเดียวนะครับ ถ้าเราจะ ถ้าการเจาะเนาะก็เราจะใช้ เขาเรียกว่า ตัวเจาะ พี วี ซี เนาะใช้สิบหกมิลเราไม่ได้เอามาให้ดูเนาะ สิบหกมิล นะครับ มันจะพอดีกับวาล์วนะครับสิบหกมิลนะครับ การเลือกสายหยดนะครับเหมาะในการปลูกแตงโมก็ต้องใช้ระยะห่างของมันก็สิบเซน นะครับก็สิบหกมิลเหมือนกัน นะครับ ระยะห่างตรงนี้ก็ต้องสิบเซนนะระยะห่างตรงที่หยดมันนะครับ ของเราก็ใช้ท่อ พี วี ซี สองนิ้วนะครับแล้วแต่คนชอบเนาะคนจะใช้สามนิ้วสี่นิ้วสามนิ้วก็ได้เนาะ แต่เราชอบ สองนิ้วนะครับเพื่อเพราะจะได้ประหยัด ทุนเนาะประหยัดทุน ประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็เวลาเราวางท่อ แล้วกรณีเราเดินเดินร่องอย่างนี้เนาะเดินร่องมันไม่ตรงนะครับเดินร่องไม่ตรง เราทำยังไงดีนะครับ ในเมื่อร่องมันไม่ตรงกับวาล์วนะครับเราทำยังไงดีนะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆทำให้ ให้มันได้ตรงเนาะ จะได้ไอจะได้รูตรงนี้จะได้ตรงตรงนู้นเนาะเราก็มีวิธีการแนะนำแนะนำเนาะ ตรงไหนที่ตรงเราก็เราก็ใส่อย่างนี้เลยเนาะตรงไหนที่ไม่ตรงเราก็จะมี ที่ที่แนะนำอยู่นะ อันนี้ก็ตรงอยู่เนาะ นี่ก็ตรงอยู่ ดูต้นแตงของเราด้วยนะครับอันนี้เราก็ เพิ่งตัดยอดไปได้สามสี่ห้าวัน นะครับแล้วก็เราก็มาไถใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูตรงนี้นะครับเนาะ ตรงนี้ เห็นไหมครับตรงนี้เขา ไม่ตรง ไม่ตรงเนาะ ไม่ตรงครับไม่มีไม่มีวาล์ววันนี้ไม่ได้เจาะเนาะ ไม่ได้เจาะ มันไม่ตรงเราก็ต้องใช้ ท่อ พี อี นี่ครับนี่ เพราะท่อ พี อี ก็ประมาณที่เราจะเสียบได้นะประมาณสี่หุน หรือ อะไรประมาณนั้นแหละสี่หุนหรือสามหุนน่าจะสี่หุนเนาะ นะครับนี่ นะครับ เราก็จะเจาะเห็นไหมมันตรงนู้นเห็นไหมรูนไม่ตรงนะครับ รูนไม่ตรง เราก็จะใช้ท่อ พี อี นะครับ เสียบเข้าในรูตรงนั้นแล้วก็โค้ง มานะครับโค้งมา แล้วก็มาต่อมาต่อด้วยตัวนี้นะครับเป็นวาล์ว วาล์วนี่มันมันเห็นไม่ชัดเนาะเดี๋ยวเราไปดูทางนี้ดีกว่า อันนี้ก็ไม่ตรงเหมือนกันเนาะที่เราทำ ทำไอ้ท่อโค้งมานี่อยู่เนาะ นี่ก็จะเราก็ใช้วาล์วตัวนี้เนาะ วาล์วต่อสองทางนะครับ วาล์วต่อสองทางครับนี่ เป็นสองทางเลยนะครับหาซื้อตามร้านค้าทั่วไปหรือสั่ง ซื้อตาม Lazada Happy หรืออะไรก็สั่งมาได้เนาะ เราก็จะต่อเข้าเป็นอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆเนาะเราไปจำเป็นต้องว่าโอ้ยทำไงดีเนาะหาวิธี นะครับอันนี้คือเราไม่ต้องหาวิธีเลยเราก็ เรา เดินล่องบางทีมันก็ไม่แน่นอนเนาะบางทีก็ตรงบางทีก็ไม่ตรงเนาะ บางครั้งนี่เราก็ วางไม่ตรงเราก็ต้องใช้ท่อ พี อี ที่เราถ่ายให้เห็นนี่เนาะ นะครับท่อ พี อี นี่เห็นไหมท่อ พี อี ต่อจากนี่มานี่ นะครับ แล้วไปนู่นเลยนะครับ ก็จะง่าย ไม่ต้อง ซีเรียสเนาะเราไปหาซื้อท่อมาเป็นเดียวท่อ พี อี ก็ไม่แพงเนาะถูกๆนะครับ ซื้อถ้าคนทำปลูกแตงโมประจำหรือเยอะๆหน่อยก็หรือเราไว้ใช้เป็นนานๆหน่อยก็ซื้อมาเลยม้วนนึงก็ได้เนาะ มันจะถูกดีนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะทำอย่างนี้ของเรานี่ เจาะไม่ตรงนะเออมันไม่ตรงเนาะมันเราก็เลยต้อง เราเราเดินท่อไม่ตรงเราก็ต้องใช้ อย่างนี้นะครับทุกแทบจะเป็นทุก อันเนาะแต่บางทีตรงไหนที่เราตรงเราก็ไม่ เราก็ไม่ต้องมาใช้ท่อ พี อี เสริมแล้วก็ต่อเข้ากับวาล์วเลยนะครับ ดูนะครับแตงโม นะครับเห็นไหมครับแตงโมได้สิบห้า สิบหกวันนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าบวกกับการปลูกด้วยที่เราปลูกตั้งแต่เพาะเนาะถ้าเราบวกกับเพาะด้วยก็ประมาณ ยี่สิบหกวันเนาะพอประมาณประมาณนั้นแหละเนาะแล้วก็จำคร่าวๆเนาะแล้วก็แต่เราบันทึกไว้อยู่แต่เราก็ อันนี้เรามาก็จำไม่ค่อยได้แต่เราก็เลยมา กะกะเอานะครับแต่ที่แน่ๆเราก็ปลูกตั้งแต่วันที่สิบสามเนาะวันนี้ก็ วันที่ยี่สิบ แปด ยี่สิบเก้านะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ แค่นี้นะครับ ยังไงก็ รับ เข้ามารับชมสวนแตงโมของเราด้วยนะครับถ้าเรามีวิธีใหม่ๆ เราก็จะ แนะนำเพื่อนๆเนาะ อันนี้เราก็ได้วิธีการแบบ เกี่ยวกับ เจาะท่อ พี วี ซี ไม่ตรงกับร่องเนาะ เราก็เลยแนะนำว่าเราทำยังไงดีเนาะเราก็แนะนำเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับว่า เราต้องใช้ท่อ พี อี แทนเอาเนาะ แค่นี้นะครับยังไงก็ติดตามช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับ